สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับพี่น้อง เอาปรับกล้องไมค์ก่อนครับนะครับ มารับชมนะครับเนาะ เปิดตัวแหล่งใหม่นะครับผม เป็นพี่ชายจากบางบ่อนะครับ เพิ่นก็ส่งครับตัวเลขมาให้บ่าวเฒ่าหลายงวดนะครับเนาะ เพิ่นว่าส่งให้ดูนะครับ ส่งให้เบิ่งก่อนนะพี่น้อง และเพิ่นก็ท้าพิสูจน์บ่าวเฒ่าพร้อมนะครับเนาะ ครับ เดินดีทั้งปีนะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งมาเป็นเลขวิ่งเข้าทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่า เด่น 6 รอง 3 นะครับผม มาถึง 6 มาถึง 3 ครับพี่น้อง ครับ เป็นเลขวิ่งบางบ่อนะครับ พี่ชายจากบางบ่อนะครับผม เพื่อ FC อยากได้เลขเด่นเลขวิ่งครับ แล้วก็มีตัวที่ชอบมาประกบกันนะครับ ณ ตอนนี้อยู่ในสาย ถือว่าเปิดตัวแหล่งใหม่นะพี่น้องเนาะ เปิดตัวแหล่งใหม่เลขวิ่ง พี่ชายจากบางบ่อนะครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
เห็นแต่ตัวเลข ครับ เห็นแต่ตัวเลขที่พี่ส่งมาให้นะ
ครับ
ครับ เป็นไงพี่ที่ผ่านมา เพราะผมเห็นงวดที่แล้วก็ถือว่างวดที่แล้วส่งให้ผมตัวไหนนะ
6 กับ 3 ครับ เด่น 6 รอง 3
เด่น 6 รอง 3 พี่บอกว่าถ้าเด่นตัวเดียวคือ 6 ตัวเดียว
งวดที่แล้วนะ
นะ
ใช่ แต่ว่างวดวันที่ 31 นี่เด่น 9 ตัวเดียวครับ
ได้มาแล้วใช่ไหมพี่
ได้มาแล้วครับ
ผมถามย้อนไปหน่อยพี่
ตั้งแต่วันหวยออกเลย
อ๋อ ก็คือออกปุ๊บ ให้ต่องวดได้ปั๊บ
ได้ ใช่ ใช่ พอหวยออกปุ๊บก็คือให้ต่อได้เลย เพราะว่าคำนวณได้เลย
ครับผม ครับ จับคู่ให้ไหมพี่ เพราะเห็นแต่ส่งให้ผมแต่เลขวิ่ง ลองประเดิมหน่อยไหม หรือยังไง
ประเดิมเหรอ ประเดิม
<laughs>
ถ้าประเดิมก็น่าจะเป็น 97 ตัวเดียวครับ ลองดู
จับคู่ 97 ตัวเดียว
ครับผม
วิ่งนี้เป็นวิ่งบนล่างใช่ไหมพี่
วิ่งบนล่างครับ
เลขวิ่งบางบ่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับผม เลขวิ่งบางบ่อนะครับ 31 เดือน 7 ครับ เด่นวิ่ง 9 ใช่ไหม
ใช่ครับ วิ่ง 9
วิ่ง 9 รองอะไรครับผม
รอง 7 ครับ
รอง 7 คือถ้าชอบตัวเดียวนี่คือ 9 เลย
ใช่ใช่ เพราะว่ามันสองสูตรมันชนกันมีแต่เลข
ครับ
9 ครับ
ผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วครับ
ครับผม
เห็นสถิติที่พี่เขาส่งมาให้แล้ว พี่น้อง จึงนำมาเสนอ บ่แม่นนำมาเสนอพี่น้อง นำมาลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชมครับ ได้รับชมนำกัน ท่านใดชอบเลขวิ่ง วิ่งเด่น 9 ตัวรองคือรอง 7 นะครับผม <coughs> จับคู่ให้ตัวไหนก่อนครับ
จับคู่ให้ 97 ครับผม
97 นะครับท่านผู้ชม จับคู่ให้ 97 ธรรมดาพี่ชายเขาส่งให้ผมแค่เลขวิ่งนะ เดินดีเลยใช่ไหมพี่
เดินดีครับ ทั้งปีเลยครับ
ทั้งปี
เลขวิ่งนะ ครับผม
งวดนี้
กล้ารับประกันเลย
กล้ารับประกัน กล้าท้าพิสูจน์ผมเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ส่งให้หลายงวด มันก็มาทุกงวด
มาทุกงวดใช่ เพราะว่า
ใช่ครับ
พี่เขาส่งให้ผมทางไลน์นะพี่น้องนะ บ่ได้ให้เบิ่งทางไลน์นะครับผม
ครับ
บนล่างใช่ไหมพี่
บนล่างครับ
บนล่างนะครับท่านผู้ชม เด่น 9 รอง 7
งวดที่ออก 30 ล่างแล้วก็ 05 บน แล้วก็ให้ 5 กับ 3 แล้วมันก็มาทั้ง 5 ทั้ง 3 เลย
งวดนี้ให้เด่น 9 รอง 7
ใช่ ครับผม
คือ 97 คู่เดียว
เม็ดเดียวเลยครับ 97
เม็ดเดียว อันนี้คือพี่เขาจับให้นะครับท่านผู้ชม พี่ชาย แต่พี่เขาบอกว่าการันตีรับประกันก็คือเลขวิ่งนะครับ
เลขวิ่งครับผม
มาแน่นอน ถ้าไม่ให้ไปจับใส่ได้เลยนะครับ 9 เน้นที่ 9 เนี่ย หาตัวที่ชอบมาจับใส่ได้เลยนะครับ ตัวรอง 7 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ 7 นี่จับคู่ให้คู่กับ 97 เลย
ใช่ใช่ตัวรอง
โอ้
97 เลยครับ
ครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันครับ เลขวิ่งบางบ่อนะครับ จากพี่ชายนะครับพี่ 9 นี้ในสูตรเนี่ย ทำไมถึงมั่นใจ 9 พี่
อ๋อ มั่นใจก็คือว่ามันเบิ้ลเลข 9 ครับ
มันชนกันที่เลข 9
ใช่ งวดที่ออก 30 ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ วันที่ 16 นี่ก็
ครับ
สูตร 1 เนี่ยมันเบิ้ลเลข 3 มันก็มา 30
ครับ
มันได้ 033 อย่างเงี้ย ก็เลยมั่นใจที่เลข 3
ครับ
ก็มา 30 เลย มันกอดคอกันมาด้วยสูตร 1 นะ 30
ครับ
ครับ
วิ่ง 9 รอง 7 อันนี้คือ จับคู่ให้บ่าวเฒ่านะพี่น้อง บ่าวเฒ่าบอกพี่เขาจับคู่ให้หน่อย พี่เขาบอก ถ้าชอบเม็ดเดียวเอาไป 97
ครับถ้าท่านใดมีเลขอื่นตรงไหน เด็ดๆก็เอามาจับใส่เลข9 ได้ครับ
ครับ แต่ถ้าพี่รับประกันคือรับประกันเลขวิ่ง
ใช่รับประกันเลขวิ่ง
เป็น 9นี่มาให้เห็นแน่บนล่าง
ใช่ต้องมาให้เห็นเพราะว่า
ครับ
มันชนกันสองสูตรมีแต่เลขมีเลข9ทั้งสองสูตร
ครับผม
ครับ ก็มีนะ แอดมินนะมันทุกงวดนะเลขวิ่งเขาก็ถูกทุกงวด
คนข้างบ้านใช่ไหม
ใช่งวดที่แล้วผมก็ให้เขาวิ่งหก
เขา ครับ เขาก็มาหา
ก่อนหน้านั้นที่ออก อะไรนะ16นั่นก็ให้เขาวิ่ง6ตัวเดียวเลยบนล่าง6มันก็มาทั้งบนล่าง
ครับ โอ้ คือรับประกันทั้งปีนี้ยังไม่หลุด
แกก็มาทุกงวด ปีหนึ่งยังไม่หลุดเลยปีนี้ยังไม่หลุดเลยครับ
ปีนี้ตั้งแต่ต้นปี
นี่มันก็เข้ามา
ครับ
ครึ่งปีแล้วก็ยังไม่หลุด
โอ้นี่แหละครับ สิ่งที่ตามหา <laughs> อยากได้แบบนี้ครับผมให้ FC เผื่อท่านไหนชอบเลขวิ่งนะครับเนาะเผื่อจะไปจับใส่ตัวที่ชอบเผื่ออยากเอาไปตัดตัวเลขนะครับเนาะว่าตัวไหนเด่น
ครับผม
ตัวไหนรองแต่ก็ถูกใจผมอยู่นะพี่นะวิ่ง9นี่ถูกใจผมอยู่ นะครับ เพราะว่าฝันเพิ่งฝันเมื่อคืนฝัน ผมฝันเห็นช้างช้างไม่แปลไม่ตีเป็น9ก็เป็น7นะครับท่านผู้ชม เพราะผมฝันรอบก่อนอ่ะ ฝันเห็นคนแก่ขี่ช้างช้าง2ตัว นะครับ ผมตีไปเป็น92งวดที่ออก72
992ก็เป็นไปได้นะครับวันนี้เพราะว่า
ครับ
อันนี้คือเปิดเผยข้อมูลเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามีเพื่อนคำนวณหวยด้วยกันเขาได้5กับ2มันต้องมา1ตัว
ครับ
ก็เราเอาจับใส่92ได้
92มีโอกาสเป็นได้
ครับผม
92มีโอกาสมาได้แล้วก็95มีโอกาสมาได้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็มามันมีโอกาสมา95 92 97เนี่ยมีอยู่3ตัวเนี่ยฮะถ้าเกิดว่า
ครับ
มองว่าเลขไม่เยอะก็ลองดูเนาะ ครับ
ตัวรอง
ผมก็ไม่ว่ามันไม่เยอะนะแค่3หางเอง
ตัวรองถ้ารองคือ92นะครับนะ
ครับ
รอง92 95ติด9นะครับท่านผู้ชม พี่เขาบอกว่าเพื่อนเป็นเพื่อนใช่ไหมที่เขาคำนวณน่ะ
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนคำนวณหวยด้วยกันนี่แหละครับ
เขาได้เด่นมา5กับ2
ใช่ งวดที่แล้วของเขาก็ได้ 6 กับ 1 มันมา 6 มันมา ครับ ชนกันกับเลขผม ของผมก็มี 6 อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ย้ำนะครับนะ พี่เขาบอกว่าถ้าตัวรองคือ 92 95 นะพี่น้องนะ ครับผม 92 95 ครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเท่านี้แหละครับพี่ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ รบกวนเท่านี้ครับผม
ยินดีครับ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ครับ ขอบคุณ
ยินดี พี่ชาย ให้แนวทางทุกงวดนะครับ
ขอบคุณครับพี่ พี่ชาย พี่ชาย ครับ ถือว่าแสนดี <laughs> จากบางบ่อ ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ พี่ชายนะครับเนาะ ครับ เพิ่นอยู่บางบ่อพี่น้อง เป็นไทบ้านเฮานี่แหละครับ ไปอยู่ที่บางบ่อนะครับเนาะ เลขวิ่งทั้งปีนะครับเนาะ เดินดีนะครับผม ครับ <coughs> ตัวเลขดูอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมนะครับเนาะ เพิ่นมีเพิ่มตัวรองมานำครับ ครับ หน้าจอท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งบางบ่อนะครับเนาะ กับ 31 กรกฎาคม 2566 ถือว่าเปิดตัวแหล่งใหม่นะครับเนาะ วิ่ง 9 นะครับ เป็นชุดบนล่าง เด่น 9 ตัวเดียว รอง 7 ให้เน้น 9 ครับพี่น้องครับ 97 ชุดเด่น ชุดรอง 92 95 เพราะว่าเพื่อนเพิ่นที่เป็นนักคำนวณน่ะ เพิ่นได้เด่น 2 กับ 5 มาท่านผู้ชม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านเด้อครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนครับ ขอให้เฮงๆ นะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ